ชุดลอตเตอรี่ไปแล้วนะครับ ชุดลอตเตอรี่ผมให้ไปแล้วนะนะครับ ศูนย์เจ็ดนะครับ นะตัวแรกนะครับ สี่ศูนย์เก้าศูนย์แสดงว่ามีคนชอบศูนย์เยอะมากนะครับศูนย์สี่ศูนย์เก้านะครับแสดงว่างวดนี้นะครับรัฐบาลไทยนะครับมีคนชอบศูนย์มาก นะครับศูนย์แปดนะครับก็มีนะครับศูนย์เจ็ดก็มีนะครับสวัสดีค่ะอาจารย์กดเข้ากลุ่มไม่ได้มีแต่คนบอกว่ากดเข้ากลุ่มไม่ได้นะครับผมจะบอกยังไงดีนะครับอ่ะ ใครที่จะเข้ากลุ่มนะครับกดลิงก์ที่ผมปักหมุดไว้เนี่ยนะครับกดเข้าได้นะครับมันจะมีลิงก์อยู่นะครับสำหรับใครที่มาใหม่นะครับกดเข้าได้นะครับกดลิงก์ที่ผมปักหมุดไว้นะครับเนี่ยคนกดเข้ามานะครับสวัสดีค่ะเดี๋ยวผมจะไปตอบนะครับ กดเข้าได้นะครับกดลิงก์ที่ผมปักหมุดไว้นะครับสำหรับใครที่จะเข้ากลุ่มใครที่มาใหม่นะครับใครที่มาใหม่นะครับอย่าลืมนะครับกดแชร์แชร์แล้วคอมเมนต์บอกด้วยนะครับว่ามาใหม่นะครับสวัสดีค่ะอาจารย์นะครับขอดาวโจรด้วยนะครับดาวโจรเดี๋ยวรอสักครู่เดี๋ยวผมจะเขียนให้นะครับดาวโจรเดี๋ยวรอสักครู่เดี๋ยวผมจะเขียนให้นะครับตัวต่อไปนะครับ ศูนย์หก นะครับ ฟันศูนย์นะครับนะงวดนี้นะครับฟันศูนย์นะครับศูนย์สามศูนย์สี่จงมานะครับชอบศูนย์สามศูนย์ห้าค่ะอาจารย์นะครับผมชอบเจ็ดศูนย์นะครับมีมาให้เห็นนะครับแน่นอนนะครับผมว่ามีมาให้เห็นแน่นอน นะครับผมว่างวดนี้ยังไงศูนย์ก็มานะครับแชร์และค่ะมาใหม่ค่ะนะครับใครที่มาใหม่นะครับให้กดแชร์หนึ่งแชร์แล้วคอมเมนต์ด้วยนะครับว่ามาใหม่นะครับเดี๋ยวผมจะได้อธิบายทุกท่านเข้าใจนะครับถึงที่ไปที่มาของสูตรนะครับถึงที่ไปที่มาของตัวเลขนะครับสวัสดีค่ะอาจารย์สวัสดีด้วยนะครับสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับสวัสดีหลายๆคนด้วยนะนะครับ กดเข้ากลุ่มแล้วค่ะนะครับกดลิงก์ที่ผมปักหมุดไว้เลยนะนะครับสำหรับใครที่มาใหม่นะครับสำหรับใครที่มาใหม่นะครับแล้วยังไม่ได้เข้ากลุ่มนะครับให้กดลิงก์ที่ผมปักหมุดไว้นะครับเผื่อใครอยากได้แนวทางรัฐบาลฮานอยลาวหรือแนวทางอื่นๆนะครับผมจะวางไว้ในกลุ่มนี้ นะครับผมจะวางแนวทางไว้ในกลุ่มนี้ นะครับกดเข้าได้แล้วค่ะนะครับกดเข้าได้นะครับเนี่ยผมจะบอกยังไงดีนะครับดูคนกดเข้ามานะนะครับ เนี่ยกดเข้าได้นะครับกลุ่มผมเข้าฟรีนะครับเผื่อใครที่ยังไม่ได้เข้ากลุ่มนะครับใครที่เข้ากลุ่มอยู่แล้วนะครับไม่ต้องเข้าอีกนะครับ นะ ได้ทั้งลาวทั้งมาเลเลยค่ะอ้อปังมากนะครับยินดีด้วยนะครับ ยินดีด้วยนะครับสำหรับใครที่ได้ไปนะครับสำหรับใครที่ได้ไปนะครับ มาเลรูดวิ่งก็เข้านะครับ ดาวโจนส์ก็เข้านะครับดาวโจนส์ก็เข้าผมบอกเลย นะฮะดาวโจนส์ก็มีมาให้เห็นแน่นอน นะครับดาวโจนส์อเมริกานะครับเข้าทุกวันนะนะครับกับมาเลนะครับ ดาวโจนส์อเมริกากับมาเลเข้าทุกวัน นะครับเห็นคนได้ค่าข้าวเยอะมากนะครับเพราะว่าดาวโจนส์อเมริกาเนี่ยนะครับเข้าทุกวันมาเลก็เข้าทุกวันนะครับใครที่รูดตามนะครับใครที่รูดวิ่งตามนะครับก็มีมาให้เห็น นะครับ นะสวัสดีค่ะอาจารย์สวัสดีด้วยครับสวัสดีหลายๆคนด้วยนะนะครับสวัสดีทั้ง หนึ่งพันแปดร้อย คนด้วยนะครับเลขออมสินด้วยค่ะอาจารย์ออมสินเดี๋ยวรอใกล้ๆวันนะครับเดี๋ยวผมจะคำนวณให้นะครับออมสินเดี๋ยวรอใกล้ๆวันนะครับเดี๋ยวผมจะคำนวณให้นะครับสวัสดีค่ะอาจารย์สวัสดีด้วยนะครับสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับคนคอมเมนต์เข้ามาเยอะมากนะครับผมตอบไม่ทันเลยนะฮะผมตอบไม่ทันนะครับเห็นคนมากันเยอะนะครับ สวัสดีค่ะอาจารย์นะครับสวัสดีค่ะนะ สวัสดีค่ะกดเข้ากลุ่มไหมนะได้ศูนย์เจ็ดเจ็ดศูนย์ซื้อลอตเตอรี่ไว้แล้วจ้านะครับก็นะครับผมให้ไปแล้วนะจริงๆชุดนี้ผมให้ไปแล้วนะครับ ผมให้ไปแล้วนะครับสำหรับชุดนี้นะนะครับ นะผมให้ไปทั้งหมดแล้วนะครับนั่นก็คืออยู่ในชุดลอตเตอรี่ นะครับผมก็ให้เน้นสี่สิบนะครับ อ่ะนะครับตัวสุดท้ายนะครับ เห็นคนขอเข้ามาเยอะนะครับบอกว่าอาจารย์ขอรัฐบาลไทยหน่อยนะครับผมก็รีบมาให้แล้วนะครับ ผมก็รีบมาให้แล้วนะครับสวัสดีค่ะอาจารย์สวัสดีด้วยนะครับสวัสดีค่ะกดเข้าได้แล้วค่ะมาใหม่ค่ะนะครับกดได้นะครับเหลือที่ว่างอีกแค่สี่สิบที่นั่งนะนะครับเหลือที่ว่างอีกแค่สี่สิบที่นั่งนะครับกดลิงก์ที่ผมปักหมุดไว้นะครับเผื่อใครที่ยังไม่ได้เข้ากลุ่มนะนะครับเผื่อใครที่ยังไม่ได้เข้ากลุ่มนะครับก็กดลิงก์ที่ผมปักหมุดไว้เลยนะครับตามนี้นะครับเม็ดเดียวค่ะอาจารย์เม็ดเดียวนะครับ อันนี้เป็นสูตรนะครับสรุปนะครับชุดสรุปนะนะครับ นะอันนี้เป็นชุดสรุปที่ผมมาให้มานะครับผมจะมาให้สวัสดีค่ะอาจารย์เลขลับวันไหนคะเลขลับเดี๋ยวผมจะเอาให้นะครับ เลขลับนะครับเดี๋ยวผมจะเอาให้นะครับประมาณน่าจะได้วันที่ใกล้ๆวันนะนะครับน่าจะได้ใกล้ๆวันนะครับเดี๋ยวผมจะเอาให้ นะครับได้สองศูนย์เจ็ดมาค่ะนะครับ ลาวกับมาเลทำให้มีค่ากับข้าวทั้งเดือนค่ะนะครับยินดีด้วยนะครับรูดวิ่งมีไม้เห็นแน่นอนผมบอกเลยนะครับรูดวิ่งมีไม้เห็นแน่นอนนะครับ นะ ผมก็นะครับ ชุดสามตัวนะครับ ชุดสามตัวนะครับ นะสี่หกเจ็ดแล้วก็ ศูนย์นะครับ ตามนี้นะครับรัฐบาลไทยนะครับประชาสัมพันธ์อีกรอบนะครับใครที่ยังไม่ได้เข้ากลุ่มนะครับตอนนี้เหลือที่ว่างอีกสามสิบที่นั่งนะครับเผื่อใครที่ยังไม่ได้เข้ากลุ่มนะครับมีที่ว่างให้อีกสามสิบที่นั่งนะครับตอนนี้จะเต็มแล้วนะครับเผื่อใครที่ยังไม่ได้เข้ากลุ่มนะครับให้กดลิงก์ที่ผมปักหมุดไว้นะครับนะให้กดลิงก์ที่ผมปักหมุดไว้สวัสดีค่ะอาจารย์สวัสดีด้วยนะครับ กดเข้ากลุ่มไม่ได้ค่ะกดได้นะครับมันจะมีลิงก์ที่ผมปักหมุดไว้คอมนี้นะครับสบายดีอาจารย์สี่แชร์แล้วค่ะขอบคุณมากนะครับ นะน่ารักมาก นะครับสวัสดีค่ะนะครับสวัสดีด้วยนะครับสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับสวัสดีค่ะนะครับโอเคนะครับสวัสดีสวัสดี หนึ่งพันแปดร้อย คนนะครับใครที่มาใหม่นะครับอย่าลืมนะครับนะอย่าลืมกดถูกใจและกดติดตามเพจไปด้วยนะครับเวลาผมมาให้แนวทางรอบหน้านะครับจะได้ไม่พลาดนะครับผมมาให้แนวทางรอบหน้าจะได้ไม่พลาดนะครับมันจะได้ขึ้นแจ้งเตือนนะครับชุดนี้ผมให้ไปจบเลยนะครับรัฐบาลไทยนะครับของหมอเดามิจูนะครับวันที่หนึ่งเดือนกุมภาพันธ์นี้นะครับเล่นไม่เป็นค่ะโน เล่นไม่เป็นค่ะนอยดาวโจนนะครับดาวโจนเดี๋ยวผมจะเขียนให้สำหรับใครที่รอกันมานะครับเพราะว่าดาวโจนนะครับเข้าทุกวันมีมาให้เห็นทุกวันนะครับทุกท่านได้ค่ากับข้าวทุกวัน นะครับ สวัสดีค่ะอาจารย์นะครับ โอเคเนาะนะครับแคปแล้วพิมพ์หนึ่งให้ผมทีนะครับแคปแล้วพิมพ์หนึ่งให้ผมทีเดี๋ยวผมจะให้ดาวโจนนะครับ แคปแล้วพิมพ์หนึ่งให้ผมทีนะครับเดี๋ยวผมจะได้ให้ดาวโจนนะครับเดี๋ยวผมจะให้แคปดาวโจนนะครับเพราะว่ามีคนรอดาวโจนกันมาเยอะมากนะครับเพราะมีคนรอดาวโจนกันมาค่อนข้างเยอะนะครับ ขอดาวโจนอเมริกาด้วยครับเดี๋ยวผมจะเขียนให้นะครับดาวโจนอเมริกานะครับ เดี๋ยวผมจะให้แคปนะนะครับสำหรับดาวโจนอเมริกานะครับเดี๋ยวผมจะให้แคป นะครับสวัสดีค่ะอาจารย์สวัสดีด้วยนะครับสวัสดีทุกท่านด้วยนะฮะสวัสดี หลายๆคนด้วยนะครับ <coughs> โอเคนะครับอ่ะมานะครับดาวโจนนะครับดาวโจนอเมริกาวันนี้นะครับ สวัสดีค่ะอาจารย์สวัสดีด้วยนะครับสวัสดีทุกท่านนะครับ
มา
ดาวโจนอเมริกานะครับ
Voilà.
อ่ะแคปแล้วพิมพ์หนึ่งให้ผมด้วยนะนะครับเดี๋ยวผมจะได้ให้แคปดาวโจนส์นะครับเพราะว่ามีคนขอกันเข้ามาเยอะนะครับดาวโจนส์อเมริกาดาวโจนส์นะครับก็เดี๋ยวผมจะได้ให้นะนะครับเดี๋ยวผมจะได้เขียนให้นะครับ เดี๋ยวผมจะให้แคปนะครับแคปแล้วพิมพ์หนึ่งให้ผมดีนะครับสำหรับใครที่แคปแล้วนะครับใครที่ยังไม่ได้เข้ากลุ่มกดลิงก์ที่ผมปักหมุดไว้เลยนะครับใครที่ยังไม่ได้เข้ากลุ่มนะครับกดลิงก์ที่ผมปักหมุดไว้เลยนะครับสวัสดีค่ะอาจารย์สวัสดีด้วยนะครับสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ สวัสดีค่ะนะครับหนึ่งโอเคนะครับแคปแล้วเนาะนะครับเดี๋ยวผมจะได้ให้แคปอ่าดาวโจนส์นะครับเดี๋ยวผมจะได้ให้แคปดาวโจนส์อเมริกาและดาวโจนส์ปกตินะครับ นะจะได้แคปดาวโจนส์อเมริกาและดาวโจนส์ปกตินะครับดาวโจนส์อเมริกาคืออะไรคะอาจารย์ดาวโจนส์อเมริกาก็คือดาวโจนส์อเมริ